สั่งคำสอน
เดียวคำสั่งคำสอน
ไว้นอกในเจอ
ในโลกในใจ
เผาเผามันมัน
มันมัน
เรื่องแวกันบาปเมื่อ
เรื่องในการมาเมื่อ
เรื่องเหตุการณ์ดีๆสีมโนหัวใจ
เรื่องในการดี สีมโนโหจา
ให้จึงจาง
ให้จึงจาง
สันติวัตินิพพาน
สันติวัตินิพพาน
ห้างเดียว
ห้างเดียว
เฮ็ดลอยลอยจังไร
เฮ็ดลอยลอยจังไร
ไอ้หนาวลอยลอยจังตาย
ไอ้หนาวลอยลอยจังตาย
เฮ็ดลอยลอยจังไร
เฮ็ดลอยลอยจังไร
ไอ้หาลอยลอยจังยา
ไอ้หาลอยลอยจังยา
หาลอยลอยจังหอด
ลอยลอยจังหอด
นิพพานยอดนำก็ไกล
นิพพานยอดนำก็ไกล
จะให้อยู่ยำสักขา
จะให้อยู่ยำสักขา
นำก็ไกล
นิพพานนำก็ไกล
ข้าจะวิริยะ
ข้าจะวิริยะ
นิพพานนำก็ไกล
นิพพานนำก็ไกล
ข้าจะมีสติ
ข้าจะมีสติ
นิพพานนำก็ไกล
นิพพานนำก็ไกล
ข้าจะมีสมาธิ
ข้าจะมีสมาธิ
นิพพานนำก็ไกล
นิพพานนำก็ไกล
ข้าจะมีปัญญา
ข้าจะมีปัญญา
ตาเขาไม่เหมือนงู
ตาไม่เหมือนงู
หัวไม่เหมือนเงือก
หัวไม่เหมือนเงือก
ผู้หลังไม่เหมือนนก
ผู้หลังไม่เหมือนนก
ศพเย็นเขาไม่เหมือนหมาวาน
ศพเย็นเขาไม่เหมือนหมาวาน
ตัวเขาไม่เหมือนหมาเถิน
ตัวเขาไม่เหมือนหมาเถิน
ใจเขาสั่งเหมือนลิง
ใจเขาสั่งเหมือนลิง
เอาสติมาทิ้ง
เอาสติมาทิ้ง
แต่ฮอดนิพพาน
แต่ฮอดนิพพาน
เอาตาหน้าปกตั้งเสา
เอาตาหน้าปกตั้งเสา
เอาศีลศีลาเสือกังผา
เอาศีลศีลาเสือกังผา
หามุนภาวนา
หามุนภาวนา
เพื่อสร้างกว่า
เพื่อสร้างกว่า
นิพพานะเฮิมคำ
นิพพานะเฮิมคำ
เมื่อไปเท่าใน
เมื่อไปเท่าใน
ดีเฮ็ดไว้
ดีเฮ็ดไว้
การดีในน้ำน้ำ
การดีในน้ำน้ำ
เมื่อไปเจ็บใน
เมื่อไปเจ็บใน
ดีเฮ็ดไว้
ดีเฮ็ดไว้
การตั้งดีในน้ำน้ำ
การตั้งดีในน้ำน้ำ
เมื่อไปขับทุกข้าใน
เมื่อไปขับทุกข้าใน
ดีเฮ็ดไว้
ดีเฮ็ดไว้
การตั้งดีในน้ำน้ำ
การตั้งดีในน้ำน้ำ
เมื่อไปตายใน
เมื่อไปตายใน
ดีเฮ็ดไว้
ดีเฮ็ดไว้
การตั้งดีในน้ำน้ำ
การตั้งดีในน้ำน้ำ
นิพพานัสสะ
นิพพานัสสะ
วิจโย
วิจโย
โหตุ
โหตุ
เขามีเสียงกินหวาน
เขามีเสียงกินหวาน
คนที่ทุกข์ที่ขันนอนไหล
คนที่ทุกข์ที่ขันนอนไหล
ตารางเงินคำ
ตารางเงินคำ
เจ้าแสง
เจ้าแสง
ที่อยู่ภูเขาไม้
ที่อยู่ภูเขาไม้
ก็ผักใกล้
ก็ผักใกล้
มันจังมี
มันจังมี
โดยไม่เหยียดจังมีผี
โดยไม่เหยียดจังมีผี
คนหางดีจังมีเจ้า
คนหางดีจังมีเจ้า
หักกันก็เปิดกันศีล
หักกันก็เปิดกันศีล
กันศีลก็เปิดให้วัดนิพพาน
กันศีลก็เปิดให้วัดนิพพาน
มาอย่างโพยาน
มาอย่างโพยาน
มีอยู่มีอยู่ที่ในใจเฮา
มีอยู่ที่ในใจเฮา
รูปนามสังขารตลา
รูปนามสังขารตลา
มันเป็นโลโล
เป็นเป็นโลโล
ก็อำโห
ก็อำโห
อายุสุมกาขัน
อายุสุมกาขัน
รูปนาม
รูปนาม
สังขารตลา
สังขารตลา
เป็นโลโล
เป็นเป็นโลโล
ก็อำโห
ก็อำโห
อายุมีกาขัน
อายุมีกาขัน
เป็นโล
เป็นโล
โอ้แจง
โอ้แจง
กิเลสาเหือดแห้ง
กิเลสาเหือดแห้ง
อำได้เกิดอำได้กายแทง
อำได้เกิดอำได้กายแทง
เพียวนอ
เพียวนอ
นิพพานัสสะ
นิพพานัสสะ
วิจโย
วิจโย
โหตุ
โหตุ สา
ธุสาธุไหนก็กล่าวว่ากรรมเขาขึ้นเอากรรมปัญญาใจขึ้นเขาสั่งเนี่ยเมื่อเป็นเจ้าตาหน้า